กลับบ้านจะได้เป็นบ่ทันคำ
อยากกลับแล้วโอ๊ยไม่ใช่ผมจะกลับผมเห็นเสบียงอ่ะอยู่กับกระเป๋าพ่ออู๊ดนั่นน่ะ
หมดแล้ว ถอยถอย
ผมเห็นกระเป๋าอ่ะพ่ออู๊ดเอพายสะพายกระเป๋าอ่ะผมเห็นอยู่
ไปไปไป
คือเราเห็นรถละถอยดากนี้เลย ยาน
อ้าวอ้าวสาวสวยนอนแล้วค่ะ เอานอนลงให้พี่น้องดาวขึ้นขี้แน่
ปรึกษากันแล้วสิขึ้นจังไดน้อรถสิวะ โอ้ถ้าพ่ออูดซื้อให้อุ้มบุญสิขึ้นได้บ่น้อสิว่า
เอารถค่ะ
พ่ออูดซื้อให้
อย่า อย่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าซื้อเด้อพ่ออูดเอ้ยใส่งวดใส่กันก่อน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจร่มร่ม โอ้ยดูไปแล้วไปแล้ว
น้องดาวไปก่อนมา นั่นนี่ก็บ่ทันมีทุน
หยังพอแล้วพอแล้วไปไปหากิน
น้องดาววนแต่พอเด้
อุ้ยอุ้มหมดไปแล้ว
อุ้ย สาวเป็นไรโอ้ดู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  เป็นไรครับ ถามสาวหน่อยสิดาวดาว
อุ้มบุญคือบ่ถามดาว
โอ้ยตุ๊ตุ๊โอ้ยตกใจพอ ตกใจพอจะของ
ดาวดาวบ่ต้องเลยกลับบ้านจะได้เป็นบ่ทันคำ
อยากกลับแล้วโอ๊ยไม่ใช่ผมจะกลับผมเห็นเสบียงอ่ะอยู่กับกระเป๋าพ่ออู๊ดนั่นน่ะ
หมดแล้ว ถอยถอย
ผมเห็นกระเป๋าอ่ะพ่ออู๊ดเอพายสะพายกระเป๋าอ่ะผมเห็นอยู่
ไปไปไป
อย่ามาหลอกผมนะนั่นน่ะผมเห็นพ่ออู๊ดสะพายอยู่น่ะเห็นไหม
รอรอไปพุ่น
นั่นก็หลอกมาเทตั้งแต่รอเจ้าของนี่ <laughs> เอาละครับ
เป็นปันกันกะ
ดาวเอ้ยก่อนจะมาถึงป่ารอพี่ๆขึ้นรถนะคะเพราะว่าพี่ๆเขากล้าๆกลัวๆขึ้นรถส่วนหมูดาวเราก็หมดไปหนึ่งตะกร้านะคะ
โอ้
ดูดูดูท่าเขานะครับ
เบิ่งฟังเสียง
ฟังเสียงอยู่ยังยังยังพ่อร้องไหม
เสียงเสียงนี่จำได้แล้วบ่ย่านแล้ว
พี่ปีดูนะ ไม่ยานแล้วลึงแล้ว
แล้วบ่ได้ตื่นแล้วอุ้มบุญว่า
พอลองปล่อยดาวบ้างน่ะ
โอ้ยเมื่อย
มันไม่มีนาทีระทึกเลยน่ะถ้าหมูดาวไม่พาเพื่อนเล่นน่ะ
มันไปเร็วๆ
ดูที่สาวๆเขาก็เรียบร้อย
สาวๆเขากำลังปรึกษากันอยู่สิขึ้นจังไดน้อรถสิว่า
ปล่อยกันไปข้ามึงไปเร็วๆนี่มึงเบี่ยงเห็นบ่นั่น
โอ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อย
สาวไม่ใช่ค่ะสาวๆเขาบอกว่า เย็นนี้จะมีรำวงที่ไหนเนาะจะไปกับแม่ดาวไหมเนาะเขาปรึกษากันอยู่ เขาปรึกษากันอยู่
บ่กล้าไปใส่ดอก ไปมึงก็แอบดาวกูเอากลับบืน
ถ้าว่าปล่อยดาวเนี่ยดาวจะพาพี่ๆเขาวิ่งนะคะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 เฮ้ย เร็ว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  ประมาณ เร็ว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  บน บนเลย ขนมเลยขนมเลยขนมเลย เอาขนมเลยเร็ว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 
เออรถเขามาแล้วรถมาแล้วเออนะรถมาแล้วเออนะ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 รถมาแล้วเออนะเออนะ
เร็วเร็ว
รถมาแล้วเออนะเออนะรถมาแล้วเออนะ
เอาขนมเลยขนมเลยเร็วเร็ว
ได้ยินเสียงรถมามาไวเป็นยังวะ
เร็วเร็วขนมขนมขนมเร็ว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 
สาดาวเบิ้ง
แจกกัน
ดาวจังไดรถ
แจกหน่อย
ดาวเอ้ยเบาๆในลูกท้องมันที่แตกแล้วนะ
อันนี้เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวให้บุญกินน้ำกินละ บุญกินน้ำเอา ไปหมดละหมดละ ไป
โอ้
เอา พอแล้วดาวพอแล้ว
มืดแล้วครับมืดแล้วครับน้องดาวมืดแล้วครับไหนไหนดาวตัวไหนอุ้มบุญตัวไหนเราสังเกตได้ตรงตรงข้างหลังเขานะแม่มองข้างหลังนะคะ เอฟ ซี มองตรงไหนไม่รู้ แม่มองข้างหลังนะคะเพราะว่าข้างหลัง น้องอุ้มบุญจะคมกว่าหมูดาวนะคะเราจะสังเกตตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี สังเกตตรงไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่ รู้สึกว่าถ้าอุ้มบุญได้ออกจากบ้านเนี่ยอุ้มบุญจะห้าวกว่าเพื่อนนะ <laughs> อุ้มบุญจะเป็นสาวห้าวนะคะจะเป็นสาวทอมไปเลย เหมือนน้องแก้วตาเลย
นอน
น้องดาวกินอะไร
กล้วยนี่นั่นดิ
น้องดาวกินอะไรครับ โอ้โห
คือคนคนสีมา
บอบอมันเป็นลมหนาวมันเป็นลมหนาวแมน พายุยังไม่เข้าพายุเข้าวันที่เจ็ดนู่นนี่เพิ่งวันที่สอง โอ้ยสาวอุ้มบุญแก้มป่องอร่อยไหมครับอร่อยไหมคะ เออ
นี่นะได้พอเล่น
โอ้นี่นี่พี่ปีบอกออกก็ออกเด้อพอบอออกก็โยนขี้ดินใส่เด้
ให้อีกวะ
โอ้โจโจโจเตะถึกปากน้องดังตับปะนึง <laughs> เนาะ
จำเขาเร็วอยู่
คักขนาดเลย เอาแล้วครับเล่นแล้วครับผมมีความสุขโอ้โหพี่ปีเราเล่นใหญ่แล้วนี่
ไล่เดือด
อือหือ เอาแล้วค่ะโอ้โห ช้างป่ามาจากไหนเนี่ยตัวแดงจึงคืงเลย มาจากไหนเนี่ย ตัวแดงจึงคืงเลยเห็นไหม
เขาไงโน่นดินแดงครับนี่
<laughs> ช้างมาจากโนนดินแดงใช่ไหม โอ้โห สาวอุ้มบุญไม่สนใจใครเลยสาวอุ้มบุญดาวจะขึ้นรถแล้วดาวจะขึ้นรถแล้วใครมีย่ามผมตามหมดใครมีย่ามผมตามหมดดาวบอก
กูย่อมคนละภาษา
โอ้ยหาแต่ของกินลูกเอ้ย
อาจจะเล่นกับพี่ปีหน่อยให้บอยพี่ปีหน่อยโอ้
นี่แหละ นี่แหละความสามารถ
ตัก
คุณฝึกช้างด้วยของกินช้างคุณก็จะตามของกินแบบนี้แหละคุณรู้ไหม ดูค่ะ พอพ่อพ่อหมดของกินให้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับผมเดินหนีครับ
ทุกหม่องเป็นสร้าง สร้างแดงแล้วก็สร้าง สร้างปลา
โอ้ ใครจะขึ้นรถก่อนเพื่อนเนี่ย
ปรึกษากันเบิ้งปรึกษาเบิ้งปรึกษาน้องดาวเบิ้งขึ้นแบบไหนจังสิขึ้นง่าย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะพาไปเลี้ยงเนื้อย่างเด้อวันนี้
เออจะไปกินเนื้อย่างกันใครจะไปกินเนื้อย่าง
จอดกินเนื้อย่างก่อนวันนี้
ฮะ พี่เฟิร์นบอกว่าจะกินอะไรก็คิดถึงหนูบ้างนะหนูกินไม่ได้พี่เฟิร์นบอก
จะต้มได้อย่างเดียวสิ
เออหนูกินได้แต่ข้าวต้มกับไอ้แกงจืด
อ่าบุญนะอุ้มบุญกินหยาดีครับ
เออกินหญ้าดีดีว่ะ
นี่มันจะก็ได้กินลูกพับกินกล้วยกินอะไร
น้องน้องดาวเนี่ยชอบกินแต่ผลไม้นะเป็นหญ้าไม่ค่อยจะสู้เท่าไหร่ถ้าเป็นผลไม้แตงกวาแอปเปิ้ลหรือว่าลูกพลับ กล้วยแบบเนี้ยน้องดาวจะสู้กินเยอะ แต่ตอนที่น้องดาวท้องเสียคุณหมอบอกว่าให้น้องดาวปรับสภาพอาหารการกินนะคะเพราะว่าน้องดาวจะเน้นผลไม้มากกว่าหญ้า คุณหมอบอกว่าให้เปลี่ยนให้กินหญ้ามากกว่าผลไม้นะคะเพราะว่าสภาพช้างท้องเขาเนี่ย
มึงอยู่บุญเลยเหรอบุญ
จะจะต้องกินหญ้า
บุญเอาเหรอ
อ้าว
รุดป่าเหรอ
เล่นตามสบายเพราะว่าโดนๆเที่ย
ผมไม่สนใจใครครับ ผมกินครับ ผมหาของกินอย่างเดียว
พูดงามมองนั่นนะงาม
ฮะ
บ่กินกับเขาบ่ไปกิน
บ่ไป
ไผบอกให้มูเจ้าพายาม
ดาวบ่ไปนอนนั่นมันคอยกินแต่ในต้น
ลูกข่อยก็ขอแต่ยามนะเจ้าแล้ว โอ้ย ตายแล้ว
มันก็ติดรถกลับบ้านตัวพุ่น
ชีวิตนี่ผมคิดเห็นแต่แตงกัวกับกล้วยครับ กะลูกพับครับผมไปใส่บ่ได้ครับพอ
พอหมดแล้ว ติดรถกลับบ้านนี่ขับรถกลับบ้านแล้วพุ่น
<laughs>
คำหรอกมันว่า
ดาวบอกว่ารอบนี้เดี๋ยวดาวขับให้สาวๆนั่งเองครับ ไม่ต้องให้พ่อขับแล้วพ่อขับไม่นิ่มเดี๋ยวผมขับเองดาวบอก
แม่นบ่ล่ะดาวเพิ่นได้นั่งหน้าไม่
<laughs> ดาวคัดท้ายตลอดนะคะ
เนี่ย
ดาวช่วยพี่เขาพี่เขา
ดาวเป็นเจ้าของรถไอ้ดาวได้นั่งท้าย
ดาวได้นั่งท้ายนะคะเพราะว่าฝึกพี่ๆเขาใช่ไหมพี่ๆเขายังไม่ชินกับการขึ้นรถนะคะพี่ปีมีรถก็จริงแต่ว่าพี่ปีไม่เคยขึ้นเลย <laughs> ก็เลยเราต้องเอาพี่ปีมาฝึกขึ้นรถคันใหญ่นะคะ รถพี่ปีคันเล็กแล้ว พี่ปีตัวโตแล้วขึ้นไม่ได้แล้ว
เอฟ ซี ถามไงแม่ผมไม่เห็นพี่ปีเลย
เออ เอฟ ซี ก็ถามมาด้วยแหละว่ายังไม่เห็นพี่ปีขึ้นรถกับน้องๆเลย
อุ้มบุญทำอะไรเนี่ย
โอ้ยดูสาวสวยของเราค่ะมีความสุขใหญ่เลยดูดูดู
ไอ้ดาวมันเล่นเหมือนอุ้มบุญเลย
ถ้าคุณลองปล่อยสิดาวจะเล่นให้ดู
เล่นเนี่ยมันวิ่งเนี่ย เหนื่อยผมเนี่ย
<laughs> อันนี้ดูสภาพคุณพ่อนะคะเหนื่อยทั้งวันดู
คุณคุณดูสนุกเลยแต่ว่าผมเนี่ยมันเหนื่อยแล้วทั้งวันแล้ววันนี้ ไม่ใช่หมอแล้ววันนั้นเหนื่อยจริงๆครับเหนื่อย แล้วไปดูอะไรลวดเชื่อมมันก็เชื่อมมา
เฝ้าช่างทั้งวันนะคะกว่าจะเสร็จ
อยากให้เด็กแก๊งมา มา
ไม่ไม่แม่ปีใหม่บอกว่าคุณเมื่อยไปนั่งนั่งเฝ้ารถเฉยๆเนี่ยนะ
เออ ให้กำลังใจ
โอ้เหนื่อยที่ไปนั่งให้กำลังใจช่างค่ะ อ้าว อ้าว อ้าว
เอาแล้วไป
เริ่มแดงแล้วล่ะ
เอาแล้วครับ มองเห็นแม่พี่ปีไปแล้วครับ ตามแม่พี่ปีไปแล้วค่ะนี่
ไปเลย
ไปแล้วแม่อุ้มบุญระวัง <laughs> ไปแล้ว <laughs> ตัวป่วนพาเพื่อนไปอีกแล้วค่ะดูสภาพนะคะถ้าดาวไม่ไปพี่ๆก็ไม่ไปถ้าดาวไปปุ๊บโอ้ยแม่พี่ปี <laughs> แอวเลยที่หัก
ขนาดปล่อยแล้วนี่ขนาดปลูก
ขนาดผูกนะคะนี่
ถ้าปล่อยไม่ได้
โสไผ่พันไผ่
นี่ละสามตัวเลย
เตเออกระสร้างถอเพราะว่ามูอุ้มบุญไม่ได้ผูกดอก
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆกลับบ้านกันแล้วนะคะมืดค่ำแล้วนี่ เดี๋ยวฝนฟ้าจะตกแม่แม่ควานช้างยังไม่ได้ทำกับข้าวยังไม่ได้หุงข้าวกันเลยค่ะ
บุญกับพี่ปีบ่ขึ้นดอกย่าน
โอ้สิย่างไปติลูก
สิย่างเอา
โอ้ยยาถอ
โอ้ยดาวกำลัง
สิย่างเอาคนว่า
ยาถอยาถอเดี๋ยวดาวสิถึกดา
ดาวกำลังคือ
เด็กหน่อยบ่กลับบ้านน้ำดาวกลับตัวเดียว
ย่างย่างเอาก็ได้พี่ปีกับบุญมา
ดาวกำลัง
แม่แม่ควานช้างเริ่มคิดหนักอีกแล้วค่ะพอขากลับ ช้างก็ขึ้นรถลำบาก ลูกก็ดิ้นแม่แม่ควานช้างเริ่มคิดหนักอีกแล้วพอจะกลับ บางทีอาจจะเห็นช้างเดินเนี่ยก็เพราะว่าช้างขึ้นรถลำบากนะคะ สงสารเขาก็เลยต้องพาเขาเดินนะคะ
ลำบากแล้วขึ้นไปมันก็ให้เกิดความเคยชิน
ไม่ก็ตอนขึ้นไงบางตัวมันไม่เคยขึ้นไง
มันนอนเล่นเลย
ลูกมันค่ำแล้วนะทำไมมาเล่นตอนค่ำเดี๋ยววันหลังแม่พามาเล่นใหม่นะ อ๋อไม่กลับบ้านใช่ไหมดาวกลับบ้านเราดาวขึ้นรถ ดาวขึ้นรถลูก
ไปแล้ว
โอ้ดาวก็ไม่ไปครับดาวสะบัดใหญ่เลยไม่ไป
บ่ไปบ่ไปสิอยู่นี่เนาะ
น้องดาวมาขึ้นรถกลับบ้านแล้วลูกเร็ว สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ
ให้น้องๆมาเล่นนี่บอกว่าเลี้ยงหมดละค่ะของเห็นบ่ได้นี่
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกการติดตาม
เป็นของยังสิล่ะค่ะ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะขอบคุณค่ะ